ไม่ได้เล่น killer นานมากเลยว่ะ เอ้ยเล่นเล่นไปเถอะ อู้ เพื่อนก็ไม่ธรรมดาเนี่ย กูไม่เคยรอดจากอันนี้สักรอบเลยเฮ้ย 4% เนี่ย และมันจะทำให้ทำไมถ้าไม่มีสิทธิ์รอดวะ เกิดมาก็ได้อยู่กับเพื่อนเลย เพื่อน ข้างๆนี่ข้างๆมี อุ้ย 4 คนเลยครับ 4 คนเลย 4 คนเลย แล้วกูเอานี้มาด้วย 4 คนเลยครับ กูเอาอัน อะไรวะ เฮ้ย อุ้ย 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 บาโล บ้า บ้า ช่วยเฮ้ย ตัวอะไรอะ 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 เดลิเจียนแน่เลย ถ้าเป็นแผลแบบนี้ มันไม่วิ่งไล่เราต่อด้วย The Legion ยังไงก็ The Legion ฟันธงเลยว่า The Legion อุ้ย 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 อ๋อ นี่ฟื้นฟูตัวเอง ไม่รู้ไม่เคยเจอ The Legion เว้ย เพื่อนโดนไปแล้วว่ะ โอเค เรียบร้อยโดนแขวน อะไรกูมีฮิว โอ้เจ็บ โอเค ช่วยกันไป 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 กูรักษาตัวเองก่อน ช่วยกันไปนะ กูรักษาตัวเองก่อน เล่นหมอนี่มันดีอย่างนี้จริง ไปหาเครื่อง โอ้ยเพื่อนโดนอีกคนวะ หาเครื่องปั่นดีกว่า หาเครื่องปั่น เพื่อนยายโชกกากได้ไหม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แล้วไม่ได้ว่านาย โอ้โดน2คนเลยเหรอ บ้าบอจริงๆเลย ทำไมพวกนายไม่เล่นกันให้ดีๆเรายังซ่อมเครื่องไม่ได้สักเครื่องเลยนะ โอ้ยกูทำเครื่องพังอีกเยอะแม่ กระโดดข้ามไม่ได้ อ้าวไม่ไปต่อด้วย ไม่ใช่เพื่อนไงวะ คนนู้น ขอให้ไม่ใช่ฆาตกรสายเป้าแล้วกัน ไม่ใช่วะถ้าช่วยคนนี้ถ้าช่วย ตกใจนึกว่าฆาตกร นี่มานี่ มานี่ ไม่หนีไปไหนอ่ะ มึงมีเอ้ยมันโอเคมึงมีฮิวมึงก็ฮิวกันไป โอเค มันมีฮิวเนี่ยมันไม่ใช้อะไรวะ เฮ้ยฆาตกรมา ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ได้ไล่กูว้าย มันโดนมันไล่เพื่อนแน่ช่างมันโอเคช่วยกันแล้วกูได้ไปซ่อมเครื่อง ไปซ่อมเครื่องกันต่อ เพื่อนโดนครับ โดนไปดิมันวิ่งมามันจะวิ่งมาหาเราเปล่าวะ นี่แหละที่กลัว ไม่หรอกมั้งหัวใจตอนนี้ยังไม่เต้น ไอ้ไกลเลยอะคนเดียวแล้วไม่ต่อด้วย หมดแรงแล้วตอนเนี้ยเพราะกูเคยเล่นเดอะดิเจียน ได้ยินเสียงเท้าเดินมา โอเคมันมาหาจริงๆด้วย ชุบ ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน หมันไส้ขอถอนโทเทมสักหน่อย ไม่รู้ว่าถอนเพื่ออะไร อยู่แถวนี้เหรอครับ ฮ่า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  ไม่รู้ถอนเพื่ออะไรด้วยถอนไปแล้วน่ะ มันมีด้านบนอยู่นี่ อ้าวคนซ่อมเสร็จไปแล้ว เพื่อนโดนตีกันหมดเลย เสียงอะไร ด้านบน อ้าวว่าไงเพื่อนช่วยรักษาให้ก็ได้ เจอมาเปิดมาเจอพอดี ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่บนนี้เนี่ย เฮ้ยทำไม กระตุก บ้าบอจริงๆเลยเชียวมีการกระตุกเกิดขึ้น เครื่องมันร้อนเครื่องมันร้อน อ่ะโดนบล็อกทางอีก สงสัยเป็น perk แน่เลย เพื่อนล้มอยู่แถวไหน โดนแขวนไปแล้ว มีคนเล่นไม้ มีคนเล่นไม้ โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตา โอ้โหแขวนใกล้กันซะด้วย ไปแล้วบินหนึ่งคนแล้ว เรียบร้อยว่ะบินหนึ่งว่ะ ก็จะย้อนอยู่แถวมึงละ มันส่งสัญญาณ ให้ดูเรื่อยๆเลย ดีนะคนแบบนี้ดี ไปช่วยเพื่อนเลย ทันเมืองวะ ทันดิทันทันทัน มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นโอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ มาแล้วเพื่อน ไอ้บ้าเอ้ย อ้อมไกลจังวะ วัวแค่นี้มัวข้ามกันไม่ได้ เออซ่อมไหมซ่อม ซ่อมไหมเพื่อน เดี๋ยวฉันซ่อมให้ฉันเป็นหมอฉันซ่อมเร็ว อุ้ยขอโทษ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  sorry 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 มันน่าจะเปิดไมค์คุยกันได้วะ โอเคไป go go เหลือสองเครื่อง ล้มไปอีกหนึ่ง อุ้ยอุ้ยใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ฆาตกรเป็นเป้าหมาย ไปตีว้าว ว้าว ว้าว อ้าวกูโดดข้ามมาทำไมเนี่ยเอ้า ไอ้บ้าเอ้ยกูโดดข้ามมาทำไม ดิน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 ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วโอเคมาถึงได้แขวนแล้วแหวะ กูโดดข้ามกลับไปทำไมวะ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว ช่วยมันเสร็จปุ๊บนายต้องมาช่วยเราสิเพราะว่าเราเคยช่วยพวกนายไว้เยอะแยะเลยนะ โอเคมันเดินกระเพกกระเพกกระเพกมา ทำดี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 ก็ทำได้นี่หว่า เดี๋ยวเอ้ยแล้วก็ซ่อนหลังนี้แล้วก็ฮิวเลย ฆาตกรอยู่ไกลฮิวได้แหละ จากการประเมินสถานการณ์แล้วกูน่าจะฮิวเสร็จก่อน ฮิวตัวเองเสร็จก่อน นี่ไงพูดเหมือน pro player เลยจากการประเมินสถานการณ์ แต่จริงๆแล้วกูก็แค่คนธรรมดาเล่นคนหนึ่ง โอ้ยเจ็บ เอ้ายังไม่เสร็จเหรอ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ โอเคเรียบร้อยเมื่อกี้เป็นไรเมื่อกี้มันเสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ เพื่อนอยู่ด้านบนเพื่อนอยู่ด้านบน เรียบร้อยครับบินอีกคน เรียบร้อยเรียบร้อย ไปทางนู้นแล้วกัน อุ้ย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 ไล่ตามมาทำไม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 เฮ้ยชึบ เฮ้ยเฮ้ย yeah ว้าว my friend my friend ว้าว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  โอ้ยอีคืออีไตอีคิโบจิ อยู่ไหนวะ เดินไปไกลเฉยเลย วิ่งไปเลยแล้วกัน มันเปิดเอ้าหนีอีกเพื่อนไอ้เลวไอ้สารเลวไอ้ชั่ว โอ้ไม่ใช่ประตูนี้ด้วย เชี่ยชั่วชิบหาย ฮิวก่อนนี่ฮิวตัวเองก่อน ฮิวจะทันหรือเปล่า โอ้ยนี่มันก็เร่งจังเลยกูรู้แล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปเปิดใหม่เลยแล้วกัน เร็วดิ เร็วตี ลุ้นลุ้น ลุ้น เฮ้ย กี่ตดเยี่ยวเดี๋ยวแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้ว รอดได้ไงวะเนี่ย อ้าวกูอัดเกมอยู่เหรอ อ้าว เฮ้ย กูอัดเกมอยู่เหรอ